สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปของวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป หก นะครับเรื่องการแยกตัวประกอบการหาครนและการหาหรมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการหาหรมนะครับที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานก็คือวันนี้จะเป็นวันที่ ยี่สิบสาม นะครับซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนเนี่ยเราได้ลองทำวิธีการหาตัว หอรอก็คือตัวหารร่วมก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยเอาตัวที่มากที่สุดมาเป็นหอรมอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับเด็กๆจำได้ไหมวิธีการหาตัวร่วม หรือตาการหาหอรมเนี่ยเราจะใช้วิธีแยกตัวประกอบ ใช่ไหมก็คือว่ามีตัวอะไรบ้างที่สามารถหาจำนวนนับนั้นได้ลงตัว ซึ่งเราก็คือจะท่องสูตรคูณถูกปะเริ่มตั้งแต่ท่องแม่หนึ่งใช่ไหม ถ้าเป็นตัวจำนวนนับที่เป็นจำนวนนับที่เป็นเลขคี่เราก็ท่องสูตรคูณแค่เลขคี่พอ แต่ถ้าเป็นจำนวนนับมันเป็นเลขคู่เราต้องท่องสูตรคูณทั้งเลข คู่และก็เลขคี่ใช่ไหม จำได้ไหมนะครับวิธีแยกตัวประกอบแต่สำหรับวันนี้นะครับเราจะไม่ใช้วิธีแยกตัวประกอบแล้วเราจะใช้วิธีที่มันเร็วนะครับให้เร็วกว่านั้นนะครับเพื่อเราจะได้ไปทำการแก้โจทย์ปัญหา ไม่เสียเวลาในการแก้โจทย์ปัญหานะครับซึ่งวิธีนี้ก็คือวิธี แยกตัวอ่าโดยวิธีอะไรลูกโดยวิธีหาร นะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าใครยังไม่มีหนังสือแบบฝึกหัด เด็กๆก็จดใส่ใส่สมุดลงไป แต่อย่าลืมนะครับเขียนวันที่เขียนเวลาชั่วโมงแล้วก็การเก็บคะแนนด้วยให้เรียบร้อยนะครับเปิดเทอมเมื่อไหร่เราก็จะมาเก็บคะแนนครูจะตรวจเพื่อเก็บคะแนนให้นะครับ ทำความเข้าใจนะลูกนะอยู่บ้านก็ฝึกฝนด้วยแบบหัดเล่มนี้นะครับลูกนะครับฝึกทำบ่อยๆนะครับเด็กๆก็จะเก่งเรื่องสูตรคูณขึ้นมาเองนะครับ อ่ะ มาดูหน้า ยี่สิบหกกันเลยนะลูกยี่สิบหก ยี่สิบหกเนี่ยคือเราทำจากเมื่อวานนะครับคือเมื่อวานนะให้ทำข้อสองนะครับวันนี้เราจะมาทำข้อสามนะครับแต่ข้อสามโจทย์บอกว่าโดยวิธีแยกตัวประกอบใช่ปะ บอกว่าหาวิธีเราจะไม่ใช้วิธีแยกตัวประกอบกันนะเพราะว่าเราเรียนไปแล้วนะครับครูขอเปลี่ยนเป็นวิธีหารแล้วกันนะ ครูก็จะให้เด็กๆเปลี่ยนเป็นวิธีหารนะลูกนะ วิธีหาร ก็คือใช้วิธีหารสั้นเครื่องหมายหารสั้นเป็นยังไงนะครับเรามาเริ่มทำเลยดีกว่านะลูก ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งนะ ให้หาหอรมของหก และเก้าใช่ปะ ใครไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดต้องจดโจทย์ด้วยนะ นะครับ เสร็จแล้ววิธีก็คือทำไงนะ ให้เด็กๆตั้งเครื่องหมายหารสั้นครับลืมเครื่องหมายหารสั้นไปยัง ตั้งมันขึ้นมานะครับ อันนี้เครื่องหมายหารยาว แต่เราจะใช้วิธีหารสั้นใช่ไหม เสร็จแล้วเอาจำนวนนับ ที่เราจะหาตัวหอรมอ ใส่ลงไปก็คือหกกับเก้าใช่ไหมครับ เสร็จแล้วหาตัวมาหาร มันจะคล้ายๆวิธีคอรนอแต่ไม่เหมือนกัน ก็คือ คุณจะต้องหา จำนวนเฉพาะที่สามารถหารได้ทั้งสองตัวเลย แต่คอรนอเนี่ยมันหารตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ใช่ไหม ถ้าหารได้ทั้งสองตัวก็หารได้สองตัวแต่ถ้าหารไม่ได้สักตัวใดตัวหนึ่งก็ติดมันไว้ใช่ไหมเพื่อหาตัวต่อไปหารแต่ หอรมอเนี่ยต้องหาหารได้ทั้งสองตัวเลยนะครับ สังเกตเก้าเป็นเลขคี่เพราะนั้นจะเอามาเอาจำนวนเฉพาะที่เป็นเลขสองมาหารสั้นไม่ได้ เพราะต้องหารสั้นทั้งสองจำนวนเลขคี่หารเลขสองไม่ได้สามได้ไหม สามได้สาม สอง หก สาม สาม เก้า ต่อต้องหารทั้งสองจำนวนนะ ส่วนแม้หาจำนวนเฉพาะที่สามารถหารได้สองจำนวนสองเนี่ยมันหารได้ตัวนี้ได้แต่หารตัวนี้ไม่ได้ก็ใช้สองไม่ได้สามหารตัวสองได้แต่หารหารสามได้แต่หารสองไม่ได้สรุป จบแล้วนะครับเราก็ตอบแล้วครับ ตอบสามครับ ไม่จำเป็นต้องทำให้เป็นหนึ่งนะไม่จำเป็นนะครับ จบไปแล้วลูกนะ ดีกว่าไปหาตัวแยกตัวประกอบซึ่งเสียเวลานะลูกมาดูข้อสองกันเลยนะครับ แปด และสิบสอง ตั้งหารสั้นเอาสิบแปด สิบสองใส่ลงไป เฮ้ยเลขคู่ทั้งคู่เลยจำนวนเฉพาะสองสามารถหารได้หารได้ทั้งคู่ใช่ไหมสอง สี่ แปด สอง หก สิบ สองเฮ้ยเลขคู่ทั้งคู่เลยสองได้อีกสอง สอง สี่ สอง สาม หกไม่ได้แล้ว เพราะถ้าเอาสองตัวนี้ได้แต่ตัวนี้ไม่ได้แต่ถ้าเอาสามตัวนี้ไม่ได้แต่ตัวนี้ได้ต้องได้ทั้งสองตัว สรุป ตอบอะไรก็คือเอาตัวเลขข้างหน้ามาคูณก่อน สองคูณสองได้อะไร สี่เพราะนั้นหอรมอ คือ สี่นะครับ เด็กๆโทษทีตอบไปเลขไทยดีกว่าเนาะ อ่าข้อนี้ก็คือตอบอะไร เขียนลงมานะ เด็กๆเขียนลงมานะเพราะว่าที่ครูไม่พอนะครับ อ้าว ข้อสาม สิบ กับอะไร กับยี่สิบ เลขง่ายมากเลยนะ ไม่มีความท้าทายเลยเนาะเป็นการฝึกพื้นฐานนะเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นรายวิชาพื้นฐานเด็กๆก็ต้องมีพื้นฐาน สิบ ยี่สิบเดี๋ยววันหลังจะเอาโจทย์ยากๆมาให้ทำนะครับ อ้าว เฮ้ยเลขคู่ทั้งคู่เลยจำนวนเฉพาะหารได้สองอะไรได้สิบ สอง ห้า สองอะไรได้ยี่สิบ สอง สิบ มีจำนวนเฉพาะอะไรอีกไหมเฮ้ยมันมีเลขคี่แล้วนะใช้สองไม่ได้แล้วนะมีเลขคี่คือห้าใช่ไหม สามไม่ได้เนอะสี่ได้ไหมห้าได้ไหมห้าได้นะห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบ ถ้ามีอันนึงเป็นหนึ่งเนี่ย จบแล้วนะครับลูก เพราะไม่มีสามารถหารได้ทั้งสองตัวแล้วล่ะเพราะนั้นสองคูณห้าเอาตัวเลขที่ได้เนี่ยมาคูณกันก่อน สิบเพราะนั้นเราก็เลยตอบเลยครับ ตอบสิบนะครับผลมของสิบและยี่สิบคือสิบ เด็กก็ทำไปเนาะ อ่ะให้เวลาจดไป อ่ามาแล้ว ทำต่อเลยนะครับยังเหลือข้อสามใหญ่ยังข้อสามใหญ่ยังเหลือข้อสี่ห้าหกใช่ไหม อ่ามาทำข้อต่อไป ข้อสี่ ปากกาไปไหนแล้ว ปากกาไปไหนแล้ว อ่ามาดูข้อ ข้อสี่ ข้อสี่ว่าไง ให้หาอะไร สิบห้ากับสี่สิบห้าใช่ไหม ใช้วิธีอะไรหารสั้น เขียนเครื่องหมายหารสั้น ใส่เลขสิบห้ากับสี่สิบห้าลงไป หาจำนวนเฉพาะที่สามารถหารสิบห้าและสี่สิบห้าได้ลงตัว มันลงท้ายด้วยห้า ห้าเป็นเลขคี่ ใช้สองไม่ได้ ก็ต้องมาเป็นห้าเลยใช่ไหม เสร็จแล้วหารลงตัวก็คือมีสุดคูณ ห้าอะไรได้สิบห้า สามอ่าแปลว่าห้าหารสิบห้าได้ลงตัวคือสาม ห้าอะไรได้สี่สิบห้า ห้าอะไร ห้าเก้า แหมไม่อยากจะทำเลยอยากให้ทำเอง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเปิดเทอมจะให้ลองสอบ ลองสอบดู เลขคี่อีกแล้ว หาจำนวนเฉพาะที่เป็นเลขคี่เอามาหารให้ลงตัวทั้งสามและเก้า เลขคี่มีอะไร เลขหนึ่งไม่ต้องมาคิด สาม สามหนึ่งสามสามสามเก้า มันมีเลขหนึ่งแล้วแปลว่ามันไม่สามารถหารอีกตัวหนึ่งได้แล้วนะครับแปลว่าจบแล้วครับ แล้วเอาตัวเลข ที่ได้จากการหารตัวเลขที่เอาไปหารได้ลงตัวเนี่ยมาคูณกัน สามคูณห้าเท่ากับสิบห้า เพราะนั้นตอบหอรมคือสิบห้า ตอบเป็นเลขไทยนะครับ ง่ายมาก เพราะมันเป็นพื้นฐานเนาะ ต้องได้พื้นฐานนะ นะครับ จะไปต่อยอดยากๆไม่ได้ ข้อต่อมาข้อห้า ข้อห้าคืออ้าวยากหน่อยแล้ว เพราะอะไร ต้องหาหอรมอทั้งสามตัวนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ต้องหาตัวหารให้ได้ทั้งสามตัวนะลูกสิบแปด ยี่สิบสี่และสามสิบสอง สังเกตสิบแปด ยี่สิบสี่และสามสิบสองเป็น จำนวนเป็นเลขคู่หมดเลย แปลว่าเราต้องเริ่มจำนวนเฉพาะเลขอะไร เลขสองอ่ะเลขสอง สองอะไร ได้สิบแปด สองเก้า สองอะไรได้ยี่สิบสี่ สิบสอง สองยี่สิบสี่ สองอะไรได้สามสอง ใช้แม่สองหมายถึงการครึ่งหนึ่งนะเวลาหารจะได้ครึ่งหนึ่งก็แปลว่าครึ่งของสามสิบสองคืออะไร ทำไงครับครึ่งของสามสิบสอง สามสิบสองมันเกิดจากสามสิบบวกสองป่ะ ถ้าเราจะไปหารสองก็แปลว่าครึ่งหนึ่งของสามสิบคือสิบห้าและครึ่งหนึ่งของสองก็คือหนึ่งเอามาบวกกันอีกทีก็คือสิบหก เพราะนั้นตอบสิบหกนะครับ ใครไม่เก่ง ก็เอาสามสิบสองเนี่ย แยกออกมาเป็นค่าประจำหลักก็คือสามสิบกับสอง สามสิบหารสองครึ่งหนึ่งคือสิบห้า สองครึ่งหนึ่งคือหนึ่งบวกกันได้สิบหกนะ ใช้วิธีค่าค่าประจำหลักหรือไม่ยังค่าประจำหลักอะไรพวกนี้นะครับ เป็นตอนป ห้าเนี่ย อ๋อ มีอะไรหารมาได้อีกไหม เด็กคิดว่ามีไหม มันมีเลขคี่นะแปลว่าใช้ ใช้เลขสูตรคูณเลขคู่ไม่ได้แล้ว เราบอกแล้วว่าเราจะต้องท่องตัวเลขที่น้อยสุดใช่ไหม มีสามใช่ไหม สามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าไม่ได้อ่ะ นอกนั้นก็ไม่มีแล้วนี่ใช่ไหมที่ตัวประกอบของเก้ามันมีอะไรอีกอ่ะ ไม่มีแล้ว สุดท้ายเก้าใช่ไหมเก้าสองสิบแปดไม่ได้เห็นไหมอ้าว จบเพียงแค่นี้หรือเปล่า เด็กๆตอบอะไรครับ ไม่มีแล้วนะ แสดงว่าตอบแค่สอง นะครับ ตอบสองนะครับลูกมันมีเลขสองเลขเดียวนะ ไม่มีแล้วนะที่หารได้ทั้งสามตัวนะไม่มีแล้ว นะครับเพราะมีเรามีเลขคี่อยู่ในนี้แล้วก็ต้องใช้เลขคี่แหละ นะครับ แล้วก็ตัวที่น้อยสุด ที่เป็นสูตรคูณที่คูณแล้วได้เก้าเนี่ยก็มี สามกับเก้า หนึ่ง สาม เก้าเองใช่ไหม สามก็ทำตัวนี้ไม่ได้อีกใช่ไหมอ่า ก็จบนะครับมาดูข้อต่อมาครับ ข้อ ข้อหก ข้อหก มียี่สิบเอ็ดมีห้าสิบหกแล้วก็มีเจ็ดสิบสองนะลูก นะ เอามาหารสั้นใช่ไหม อ่า ก่อนเดินดูก่อนเลยมีทั้งหมดเลขคู่ไหมจะเอาสองใช้ ปรากฏว่ายี่สิบเอ็ดมันไม่ใช่อะไร มันไม่ใช่จำนวนคู่ใช่ไหมมันไม่ใช่เลขคู่ ก็เลยใช้แม่สองไม่ได้ แปลว่าข้อนี้เราต้องใช้เลขคี่แล้ว สี่ก็แน่นอนสี่ก็ไม่ได้แล้วก็เลยมาดูสามจำนวนเฉพาะมันมีอะไรบ้างนะจำนวนเฉพาะก็มีสองมีสามมีห้าเด็กๆต้องไปรู้นะ ต้องรู้นะครับ เจ็ดใช่ไหมเอาเลขพวกนี้แหละ เอ เจ็ดได้ไหม เจ็ด สามยี่สิบเอ็ดเจ็ดแปดห้าหก เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดเจ็ดเลยเลยเจ็ดก็ไม่ได้อะลูก ท่องได้ไหมอันเนี้ยท่องได้ไหมอันตัวนี้เอาไปท่องก็มีเจ็ดกับสามใช่ไหม สามอะไรได้ห้าหกมีไหมเนี่ย มีไหม อยากรู้ก็ต้องทำไมครับหารยาวสิ สามหนึ่งสาม ชักหกลงมาห้าลบสามลบสอง สามแปดยี่สิบสี่ สามเก้ายี่สิบเจ็ดเลย เหลือเศษสองอ่ะไม่ได้ เพราะยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันจะมี ตัวประกอบแค่ เอาเลือกตัวน้อยสุดใช่ไหมครับก็จะมี ตัวประกอบของยี่สิบเอ็ดก็คือมีหนึ่งมีสามมีเจ็ดแล้วก็ยี่สิบเอ็ดตัวมันเองเนาะนอกนั้นไม่มีนะ สังเกตไหม ยี่สิบเอ็ดได้ไหม ยี่สิบเอ็ดก็ไม่ได้เนาะ ยี่สิบเอ็ดได้ไหม ไม่มีเลยอ่ะสุดท้ายหนึ่งอ่ะสุดท้ายต้องพึ่งหนึ่งแล้ว ใช่ไหมก็คือ ยี่สิบเอ็ดห้าหกก็คือได้แค่หนึ่งเองครับตอบอะไรครับเนี่ย ตอบหนึ่ง ไม่มีเลยอ่ะนอกจากหนึ่ง ใช่ไหม เชื่อลองดูนะยังไม่มีหรอกก็คือสรุปว่าหอละมอเนี่ยก็คือเราจะเอาเราจะแยกตัวประกอบของตัวเลขที่น้อยเราใช้วิธีตัวแยกแยกตัวประกอบก็ได้นะลูกนะเอาตัวที่น้อยสุดมาแยกตัวประกอบยี่สิบเอ็ดเนี่ยมีตัวประกอบเป็นหนึ่ง สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด แล้วเสร็จแล้วก็เอาเลขนั้นมาหารดูด้วยว่ามันจะมีหารหารห้าหกได้ไหมสามไม่ได้เจ็ดก็ไม่ได้เจ็ดแปดห้าหกได้แต่เจ็ด เจ็ดเนี่ยไม่ได้เจ็ดสิบสองไม่มี ยี่สิบเอ็ดยิ่งไม่ได้เลยลองไปทำดูปรากฏว่ามันก็ไม่มีเลยนอกจากหนึ่งก็เลยตอบหนึ่ง อ่าจบไปแล้วนะครับ ข้อสามมาดูข้อสี่ครับ ข้อสี่เลยนะ มาดูข้อหนึ่งกันนะลูก สี่สิบแปด และหกสิบตอนนี้อยู่หน้ายี่สิบเจ็ดแล้วนะ ใช้วิธีหารนะครับก็ตั้งหารสั้น สี่สิบแปดกับหกสิบเป็นเลขอะไรเลขคู่หมดใช้เลขอะไรหาร จำนวนเฉพาะ เลขสอง สองครึ่งหนึ่งของสี่แปดคืออะไร ยี่สิบสี่ครึ่งหนึ่งของหกสิบคืออะไรสามสิบ ยังเป็นเลขคู่อยู่ยังหารสองได้อีก สองคูณสิบสอง ยี่สิบสี่ครึ่งหนึ่งของสามสิบคือสิบห้า ปรากฏว่ามีเลขคี่โผล่มาแล้วใช้สองไม่ได้แล้วนะ ต้องไปหาจำนวนเฉพาะอื่นที่เป็นเลขคี่ก็เลขสาม สามได้ไหม ได้สามอะไร สามสี่สิบสองสามห้าสิบห้า ต่อมาทำไง มีเลขคี่โผล่มาก็ยังใช้เลขอะไร ใช้เลข คู่ไม่ได้แล้วนะครับแล้ววิธีก็คือ ทำไง เอาตัวที่น้อย เป็นหลัก สี่ มีตัวประกอบ สี่มีปกเป็นตัวอะไรบ้างสี่ ตัวตัวประกอบปกก็คือสอง คูณสองเป็นสี่ใช่ไหมแต่สองมันก็ไม่ได้สี่มันก็ไม่ได้เพราะมันไปหารห้าไม่ได้มันเป็นเลขคู่จบแล้วครับ เพราะนั้นตอบสองคูณสองคูณสาม สองคูณสองคูณสามได้เท่าไหร่ สอง สอง สี่ สี่ สามสิบ สอง เพราะนั้นหอรมอตอบอะไรสิบอะไร สิบสอง ครูจะทำเฉพาะข้อ ข้อคี่แล้วกันข้อคี่นะครูทำแค่ข้อคี่นะเพราะฉะนั้นครูจะไปที่ข้อสามนะ ที่เหลือทำเองข้อคู่ทำเองนะครับ มาดูข้อคี่ข้อต่อไปคือข้อสาม เจ็ดสิบสองกับแปดสิบเอ็ดใช่ไหมลูก ทำไงครับเอาเจ็ดสิบสองกับแปดสิบเอ็ดมาทำไม มาตั้งหารสั้นใช่ไหม อะไรครับ ตั้งหารสั้น เฮ้ยมีเลขคี่นะสองไม่ได้แล้วนะจบสองไม่ได้แล้ว สามได้ไหม สามได้ไหม เลขมันเยอะเนาะใช้วิธีหารยาว สามสองหก สามสามเก้ามาเลยชักสองลงมาเจ็ดแล้วหกเหลือหนึ่งสามสี่สิบสองอ๋อได้ยี่สิบสี่ลูกใช้สามได้ คิดว่าแปดสิบเอ็ดได้ไหมอะ ถ้าแปดสิบเอ็ดไม่ได้จะใช้สามไม่ได้นะ ลองดูที่แปดสิบเอ็ด หารยาวที่สาม สามสองหก สามเก้ามาเลยใช่ไหม ชักหนึ่งลงมาแปดลบหกเหลือสองสามอะไรได้ยี่สิบเอ็ดสามเจ็ดอ๋อยี่สิบเจ็ด คิดว่ายังได้อีกไหม มันเป็นเลขคี่นะมันใช้สองไม่ได้นะก็ยังใช้สาม สามต่อได้ไหม สามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ด สุดมาก็ใช้แม่แปดใช่ไหม แม่แปดมีตัวประกอบอะไรบ้างนะ มีหนึ่ง หนึ่งได้สองได้สองสี่แปดสี่ได้ใช่ไหมแล้วก็สุดท้ายแปดสังเกตเลขคู่มาเลยนะไม่หารเก้าไม่ได้เลยนะสรุปก็คือไม่มีแล้วครับ ตอบอะไร ตอบสามคูณสามนะ แล้วสามคูณสามได้อะไร เก้า ตอบ เก้าครับลูก สุดท้ายแล้ว อ่ะ ข้อห้า ข้อคู่ไปทำเองนะ ข้อห้ามีสี่สิบห้า หกสิบสามและ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับลูก ก็เอาสี่สิบห้า หกสิบสามและหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ทำไมลูก เลขคี่เต็มเลยสองก็แน่นอนก็มาดูสาม สามอะไรได้สี่สิบห้า อ่านสั้น สามหนึ่งสาม